วัดดวงอยู่ใกล้ๆกันใช่ว่าจะได้เหมือนกันนะ ใครทำก่อนทำหลังก็มีค่าเท่ากันเหมือนเดิม ก็เลยบอกแม่แม่ปุ้ยก็ลองพาเราไปที่ล่ะคนมามันยังบ่ทันได้เศร้าเจ็บอยู่ก็เลยเอา เดี๋ยวเบิ่งก่อนเดี๋ยวเหมือน เฮ็ดอันนี้แล้วก่อน บ๊ายบายขอบคุณมาก ขอบคุณแม่น้องเลไปได้แล้วแม่โบต้าไลฟ์แบบให้มันเต็มชั่วโมงเฉยๆขอบคุณมากขอบคุณแม่น้องเลเด้อขอบคุณหลายๆแบนบ้านอื่นได้เลย แม่โบต้าเกรงใจ หยุดแล้ว มาพอไล่คนแล้วก็หยุดแล้ว ที่จริงตั้งแต่ฝนตกมาถ้าน้ำน้ำไหลถนนนะเข้าเข้าในบ่อนะน้ำมันจะเต็มบ่อแล้วเพราะว่ามันตกมาทั้งอาทิตย์หนึ่งแล้วอาทิตย์กว่าๆแล้วด้วย แต่น้ำไม่ได้เข้าเลย แวะมาไปก่อนบ่ค่อยว่างบ๊ายบายขอบคุณหลายๆไป ฝนตกอยู่แม่นบ่ขายมอไซค์ได้แล้วแต่ ไปขอบคุณหลายๆคือบ่ลองไลฟ์สดเดี๋ยวนี้เทวดาผู้ใดลองไลฟ์สดได้เทวดาหลายเด้อตั้งไลฟ์สดแนวตั้งเนี่ย ตั้งไลฟ์สดแนวตั้งเดี๋ยวนี้เทวดาหลายมือบ้านเห็นนั่น นาโลดไล่ว่าได้หกเจ็ดร้อยคนคนเขามาไลฟ์สดมันได้ชั่วโมงไว้เด้ นี่ได้มือละเหรียญสองเหรียญ ได้มือละเหรียญสองเหรียญมือใดลงคลิปหลายก็ได้สองเหรียญ แต่ว่าเทวดาบ่ค่อยมีเพราะว่าเฮาบ่ได้เว้นบ่ค่อยมีเพื่อนมาดอกแต่ว่าเฮาก็เน้นลงคลิปเอา ผู้ใดไล่แนวตั้งช่วงนี้เทวดาหลาย คนบ่เคยไล่นะแฮ่งได้ได้ดีลองไล่เบิ่งเปียง ไล่เว้าผู้เดียวเล่นเฮ็ดน้อยอยู่นี่ล่ะ ไล่ไปไล่มาเทวดามาอั่นป้าที่ไล่นำกันน่ะ เพิ่นนั่นเพิ่นไล่ไล่เล่นไล่เล่นเฮ็ดเป็นช่องน้อยเฮ็ดไว้เฮ็ดมาบัดนี้ ลงไล่แต่ละเที่ยได้ทีละห้าหมื่นหกหมื่นบ่ทันได้พอสองอาทิตย์คนติดตามเป็นเจ็ดแปดพันหรอ ที่เฮ็ดนำกันนี่ล่ะ คนที่บ่เคยไล่แห่งเทวดามาดี ไล่ไว้บ่เสียหายใครก็ไปเฮ็ดแต่อันนั้นอันเดียว ก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่ผู้มักอีกล่ะ เว้ายาวอีกแล้ว นาโลดไล่น่ะ ว่าคนเขาเทวดาคนเขามาหกเจ็ดร้อยพุ่น ไม่คอมเมนต์บ่คอมเมนต์เฮาก็ได้ผลประโยชน์คือเก่า คนมาเบิ่งไล่น่ะ มันเป็นการ ดันของเพิ่นเองของระบบ มันก็บ่คือบ้านสีฟ้าเด้บ่ค่อยมีระบบดัน มีแต่ระบบช่วยกัน ถ้าเธอไม่ช่วยฉัน ฉันก็ไม่ช่วยเธอ แต่บ้านทางนี้มันสิมีสองระบบ ระบบช่วยกันกับระบบดัน ระบบเทวดา ระบบเทวดามาช่วยดัน ขอบคุณสี่ล้านดวงตาจ้า แม่โบตามานั่งเฝ้า นั่งเฝ้าฝนให้ฝนเศร้าตก เป่งน้ำบ่แม่นฝนเศร้าตกเฮ็ดน้ำใส่ท่อ ใส่ท่อนา ขอบคุณแม่น้องเลเด้อ แม่น้องเลแวนได้แล้ว แม่โบตาเกรงใจ หืม เสียงอึ่งฮ้อง ฝนหยุดแล้วหมดเรื่องคุยแล้ว ไถไปแล้วอีกหน่อยก็จะมาปั่น นี่เครื่องปั่นก็อยู่ตรงนี้ เครื่องปั่นยังไม่เอาเข้าบ้านเลย ถ้าบ้านไหนไม่มีระบบเทวดาก็จะประ